ณขณะนี้ที่มีข่าวว่าเราได้ไปทำ เอ็ม โอ ยู กับทางเกาหลี
ครับ
เรื่องแรงงานภาคเกษตร
อืม
นะ นะอันเนี้ย ก็ณขณะนี้ความเคลื่อนไหวในด้านภาคเกษตรเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยจริงๆเนี่ยฤดูกาลเนี่ยมันจะต้องไปประมาณสักตุลา นะมีนามีนาเมษาถึงตุลาเนี่ยถึงเป็นภาคเกษตรณขณะนี้ก็ยังไม่มีตำแหน่งภาคเกษตรกลับมา
อืม
เพราะนั้น ถ้าใครไปเชิญชวน
ว่าไปทำงานภาคเกษตร
อ่า มัดจำก่อน
ที่ประเทศเกาหลี
อ่ามัดจำก่อนอย่าเพิ่งไปมัดจำ
<laughs>
แต่ถ้ามัดจำไปแล้ว ท่านต้องดูว่า
แจ้งความเลยใช่ไหมฮะ
ท่านก็ต้องดูว่าเฮ้ยท่านเสียเงินแน่หรือต้องต้องอาจจะเสียฟรีถ้าถ้าถ้าไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้
อ่า ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นกระบวนการจัดส่งโดยรัฐเหมือนกัน
อืม
นะฮะก็คือ นายจ้างประเทศต้นทางแจ้งตำแหน่งมาผ่านสำนักงานแรงงาน นะครับที่ประเทศต้นทางคือเกาหลีสำนักงานตรวจสอบแล้วว่ามีงานจริงมีตำแหน่งจริงมีการจ้างงานจริงก็จะส่งตำแหน่งมาให้เรา เราก็จะประกาศเชิญชวนคนที่สนใจเข้ามา
ครับ
มาร่วมที่คัดเลือกเพื่อจัดส่งไปโดยรัฐเท่านั้นเอกชนไม่สามารถส่งได้ใน
ครับ เอ่อ ท่านครับ ถ้าสมมติว่าถูกหลอกแบบนี้ โอกาสที่จะได้เงินที่เราจ่ายไปคืนเนี่ย มันมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
คือถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยบอกได้เลย โอกาสไม่มี
โอกาสไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีใช่ถ้าเป็นมิจฉาชีพแต่ถ้าเป็นบางบางท่านที่คิดว่าเอ้ยพาไปแล้วมีงานจริงอะไรนะหรืออะไรพวกนี้นะหรือหรือเป็นคนที่เขา อะไรนะ มีเงินอยู่มีทุนทรัพย์อยู่อะไรเขาเขาเก็บไว้หลอกไปแล้วแต่ยังไม่ได้ไม่ได้ผันเงินไปทางไหนเนี่ย
อ่า อันนั้นก็อาจจะพอได้คืนบ้าง
หรือไม่ก็บอกว่าผมไม่อยากถูกดำเนินคดีเขาอาจจะถ้าไม่อยากถูกดำเนินเอาเงินมาคืนดิ
อ่า
<laughs> ผมก็ไม่ร้องจบ
ครับ อืม
นะแต่โดยมากเนี่ย พวกนี้จะเป็นมิจฉาชีพซึ่งตั้งเป้าไว้แล้วว่าหลอกคนได้เท่านี้เท่านี้แล้วเงินก็จะถ่ายไปส่วน
อืม
นะแล้วก็ที่จะได้เงินคือต้องแจ้งความดำเนินคดีศาลจะพิพากษาว่า คุณผิดข้อหานี้แล้วพ่วงด้วยว่าชดใช้เงินคืน ตามจำนวนที่เสียไปเพราะนั้นการจ่ายเงินไม่ว่าจะไปถูกไปผิด ใบเสร็จหรือหลักฐานการโอนเป็นสิ่งสำคัญที่ควรต้องถือไว้
อืม
เพราะว่าเมื่อสู้เข้าสู่การดำเนินคดีหลักฐานเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่จะบอกว่า คุณจ่ายไปจริงจ่ายเท่าไหร่ และสามารถในคำพิพากษาก็อาจจะต้องขอให้เขาคืนเงินในส่วนที่เขาหลอกลวงไปได้
แต่เท่าที่ฟังแล้วกว่าจะไปตามตัวเขาเจอคนที่มาหลอกเราเนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ยก็น่าจะยากมากๆกว่าจะไปเจอเจอปุ๊บไม่ใช่ว่าไปขอคืนได้เลย
ยาก
ต้องไปฟ้องกันอีก นะฮะดังนั้นโอ้โหเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาแล้วก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเหนื่อยมาก <laughs> พอสมควรกว่าจะได้คืน
ครับ
ดังนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการตั้งสติก่อนที่จะไป
ใช่
จ่ายสตังค์ให้กับเขาถูกไหมครับท่าน
ใช่